บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับบะหมี่สำเร็จรูปเอาไว้มากมาย ทั้งอันตรายกินเข้าไปเสี่ยงที่จะไม่ย่อย และการกินคู่กับน้ำอัดลมก่อนนอน อาจทำให้กระเพาะอาหารระเบิดได้ เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า เตือนระวังบะหมี่ใส่ไดโซเดียม แรงกว่าผงชูรสจริงหรือ
มันเป็นวัตถุเจือปนอาหารหรือภาษาอังกฤษว่า food additive อยู่แล้ว แล้วก็มีการใช้กันในระดับสากลที่เขาใช้สารตัวนี้ก็เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยมีอาการแพ้ผงชูรส มันถือว่าเป็นสารจากธรรมชาติ ให้ระบุได้ว่าเป็น natural flavor สารปรุงแต่งกลิ่นรสที่มาจากธรรมชาติได้เช่นเดียวกับผงชูรส
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไดโซเดียมถือเป็นสารปรุงแต่งกลิ่นและรสที่มาจากธรรมชาติ มีการนำไปใช้ในระดับสากล ซึ่งผ่านการตรวจสอบแล้วว่าไม่เป็นอันตรายนะครับ เราจึงกินบะหมี่ใส่ไดโซเดียมได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมด้วยครับ อันดับที่ สี่ เตือนห้ามกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับน้ำอัดลมก่อนนอนจริงหรือ
เป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ถูกต้องร่างกายเราเนี่ยไม่ใช่ระบบปิดถ้าในคนที่ไม่ได้มีกลุ่มกระเพาะอาหารอุดตันหรือลำไส้อุดตันแก๊สที่เกิดขึ้นในกระเพาะปกติเราก็จะมีการเรอออกมาได้อยู่แล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะผ่านไปในลำไส้แล้วก็เป็นการผายลมออกมา
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมกับน้ำอัดลมสามารถทำได้ไม่อันตราย อย่างไรก็ตามอาจทำให้เกิดอาการแน่นท้องในผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอาหารอยู่บ้าง การจะทำตามจึงต้องพิจารณาตามสุขภาพของแต่ละคนนะครับ อันดับที่ สาม สิบ เหตุผลน่ายี้ของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจริงหรือ
อันนี้ข้อมูลจริงเป็นบางส่วนนะคะ
ข้อแรกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีสารอาหารไม่ครบถ้วน
อันนี้จริงค่ะ เพราะว่ามีแค่แป้งแล้วก็ไขมัน
ข้อ สอง มีสารสไตโรโฟมก่อมะเร็ง
ไม่จริงค่ะ คือโอกาสที่จะพบคือบรรจุอยู่ในถ้วยโฟม แต่ปัจจุบันในเมืองไทยใช้เป็นถ้วยกระดาษเคลือบพลาสติก หรือว่าเป็นถ้วยพลาสติก ซึ่งก็จะไม่พบสารสไตโรโฟมเนี่ยค่ะ
ข้อ สาม มีสารสังเคราะห์ที่อันตรายต่อลูกในท้อง
ไม่น่าจะจริงนะคะ ถ้าเกิดแง่ที่ไม่ปลอดภัยก็คือสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนมากกว่า เราควรเติมเนื้อสัตว์และผักเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ
สรุปแล้วเรื่องนี้ยังไม่ควรแชร์ต่อครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่อันตรายสามารถกินได้แต่ก็ไม่ควรกินติดต่อกันเป็นเวลานานและควรเติมเนื้อสัตว์และผักเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนนะครับ อันดับที่ สอง คลิปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ย่อยจริงหรือ
โดยทั่วไปอาหารจะอยู่ในกระเพาะประมาณ สองถึงหก ชั่วโมง หลังจากนั้นอาหารก็ผ่านจากกระเพาะไปสู่ลำไส้เล็กเพื่อจะทำการย่อยแล้วก็มีการดูดซึมต่อ อาหารประเภทบะหมี่เป็นกลุ่มของพวกคาร์โบไฮเดรตซึ่งจะมีการย่อยในเบื้องต้นในปาก ถ้าหากว่าไม่ได้เคี้ยวอย่างละเอียดอาหารก็อาจจะยังเป็นเส้นแล้วก็ตกไปอยู่ในส่วนของกระเพาะอาหาร
ในฐานะที่ผมเป็นหมอที่ทำการส่องกล้องส่วนหนึ่งก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยค้างอยู่ในกระเพาะได้นานแต่จะทำให้มีอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่าผมคิดว่าไม่สามารถอ้างอิงไปแบบนั้นได้
ข้อมูลตรงส่วนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการศึกษาที่มีความชัดเจน ไม่ควรที่จะแชร์ข้อมูลต่อ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจัดอยู่ในอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตซึ่งจะใช้เวลาย่อยนานกว่าอาหารประเภทอื่นแม้จะไม่เป็นอันตรายแต่สิ่งที่ต้องระวังคือปริมาณโซเดียมที่อยู่ในเครื่องปรุงหากลดการเติมให้เหลือเพียงครึ่งหนึ่งได้ก็จะลดความเสี่ยงต่อการได้รับโซเดียมเกินนะครับ และอันดับที่หนึ่งซ่อมอ่างล้างหน้าด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจริงหรือ
จากคลิปนะครับทำได้จริงนะครับก็คือเขาจะอุดรูก่อนให้อุดแล้วเต็มไปด้วยวัสดุชนิดหนึ่งที่ทดแทนวัสดุที่หายไปจากวัสดุเดิมครับแล้วหลังจากนั้นตกแต่งให้มีความเรียบและตกแต่งสีให้มันเข้ากันกับวัสดุเดิมครับเขาจะใช้กาวร้อนเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวซีเมนต์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยจะเป็นวัสดุแทนหินคล้ายๆกันก็คือพอตัวซีเมนต์แข็งตัวก็สามารถยึดตัวหินให้เข้ากันได้แล้วจะเกิดความแข็งแรงขึ้นครับ
และอย่าลืมนึกถึงข้อจำกัดเพราะยังไงก็คือบะหมี่นะครับ
ก็ไม่ควรจะเอาไปซ่อมแซมวัสดุที่ต้องรับแรงมากๆวัสดุที่ต้องสัมผัสความชื้นหรือน้ำโดยตรงก็อาจจะทำให้เกิดการพังทลายได้เมื่อรับแรงมากๆนะครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อนะครับวิธีที่แชร์กันนี้สามารถใช้ซ่อมแซมได้จริงอย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องข้อจำกัดเพราะเป็นการใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคู่กับกาวร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเราใช้วิธีนี้ซ่อมถ้วยชามเซรามิกหรือจานชามใส่อาหารก็อาจเสี่ยงเกิดสารตกค้างลงไปในอาหารได้นะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารที่มีความสะดวกแม้จะอร่อยทำได้ง่ายแต่ก็ต้องระวังเรื่องคุณค่าทางอาหารที่ขาดไปและการที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีแป้งและผงชูรสเป็นส่วนประกอบด้วยหากกินมากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดโรคอ้วนตามมาได้นะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหา แอท sure and share
ชัวร์ก่อนแชร์ รู้ให้ไว รู้ให้ทัน ป้องกันคนโดนโกงบนโลกออนไลน์ครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม